สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็จะ ให้ดูพระแท้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะบอกให้ทีละองค์นะครับ เนี่ย ให้ดูพระแท้ไปเรื่อยจะได้ติดตานะครับพระแท้เนาะ แล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะ เนี่ย พอคลิปที่แล้วนะคุยติดค้างไว้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมเคลียร์คอมเมนต์ นี้ก่อนนะครับเนี่ย พระที่ว่าลงรักเนี่ยยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะครับ ไอ้คราบดำที่ฝังอยู่ในเนื้อพระเนี่ยเดี๋ยวผมเคลียร์แผลนี้ให้เลยนะเราจะได้จบๆไปนะครับ พระแตกลายเนี่ยที่มีคราบดำเนี่ย เขาก็ยังไม่เข้าใจนะเขาก็ยังบอกว่ามันเป็นคราบลักนะครับเขาบอกว่าพระ ที่มีคราบ ดำติดอยู่เนี่ยมันเป็นคราบลักนะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้นะ ฟังนะครับแล้วก็คิดตามไปนะ phrasomdej เนี่ย ก่อนที่เขาจะทาลักเนี่ยพระเขาแห้งไปแล้วนะครับเนื้อพระแห้งไปแล้วแล้วคุณก็ไปทาลัก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันซึมเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากรรมวิธีการสร้างเนี่ย ในเนื้อ phrasomdej เนี่ยสมเด็จท่านมีความรู้สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ สมเด็จท่านใส่ลงไปเนี่ย นะครับ จะมีประโยชน์ ทุกชนิดเลยนะครับ ทั้งน้ำมันต่างอิ้ว น้ำมันยางน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ที่ทำหน้าที่ประสานเนื้อพระนะแล้วก็สีผึ้งทำหน้าที่ เคลือบผิว นะครับรักษาเนื้อพระไปนะเพราะฉะนั้น น้ำรักเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปแทรกซึมแทนที่น้ำมันผสานแทนที่ สีผึ้งได้เลยนะครับเพราะมีสีผึ้งเคลือบอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ กว่า ที่พระจะแตกลายใช้เวลาเป็นร้อยๆปีนะครับ80 ปีในขั้นต่ำเลยนะ กว่าที่พระจะแตกลายนะครับ กว่าที่พระจะแตกลายนะครับน้ำรักคุณก็ล่อนแห้งออกไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีโอกาสที่จะซึมเข้าไปได้นะ คุณนึกออกยังเพราะฉะนั้น พวกเนื้อ พระ ที่แตกลายและเป็นร่องสีดำเนี่ยพวกนี้มันเป็นแต่งลายแต่งสีหมึกนะครับ เขาก็อุปโลกหลอกคุณขึ้นมานะมันเป็นช่องว่างนะครับทำให้เขาเนี่ย เอามาอ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย phrasomdej วัดระฆังเนี่ยสวยมากนะครับ ขาวสวยเลยคุณไม่สมควรที่จะเอาอะไรเข้าไป เนี่ยคุณไม่สมควรที่จะเอาอะไรเข้าไปโปะไปปิดแล้วนะครับเพราะว่าสมเด็จท่านเนี่ยคิดค้นมาให้แล้วนะ ไม่มีอะไรสามารถทำเนื้อ phrasomdej ได้เลยนะครับ เนี่ย สมเด็จท่านมีความรอบรู้มากนะเนี่ยท่านคิดค้นให้เราแล้วนะครับ มันเป็นศาสตร์ชั้นสูงของท่านนะครับท่านคิดค้นมาหมดแล้วเราไม่สมควรเอาลักเอาอะไรไปทาอีกนะครับ เนื้อ phrasomdej วัดระฆังเนี่ยสวยมากนะครับ บางคนเนี่ยหาช่องโหว่ตรงเนี้ยเอาลักเล็กเลยมาปิดเพื่อจะปกปิดความปลอมความไม่เป็นธรรมชาตินะแล้วก็มาอ้างว่าลงรัก นะครับน้อยคนนั้นที่จะเอาลักไปแปะ ไปปิดองค์พระเนี่ยองค์พระเนี่ยสวยงามมากนะครับ เราไม่สมควรที่จะเอาลักเอาอะไรไปทาแล้วนะ สมเด็จท่านคิดค้นให้แล้วนะครับ แก่งมากนะครับ phrasomdej วัดระฆังอ่ะแก่งมากๆเลย คุณไม่จำเป็นที่ต้องเอาอะไรเข้าไปทาไปเคลือบอีกแล้วนะมันก็มีสีผึ้งเคลือบให้อยู่แล้วนะครับ แก่งมากๆนะครับพระแท้ คุณอย่า มาใช้มุกนี้นะครับ เอาลักมาโปะมาแปะเพื่อไม่ให้เห็นอะไรเลยเพราะมันเป็นพระปลอมในลักษณะ ถามว่าลงรักมีไหมก็อาจจะมีนะครับด้วยความไม่รู้ด้วยแล้วก็ด้วยความที่ ต้องการรักษาเนื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ไม่มีส่วนน้อยครับส่วนน้อยมากๆเลยนะครับ เพราะ phrasomdej วัดระฆังเนี่ยโอ้โหใครๆก็อยากจะโชว์เนื้อนะครับเพราะเนื้อสวยมากนะมีแต่คนปลอมพระนั่นแหละที่ไม่อยากจะโชว์เนื้อพระ เพราะมันเป็นพระปลอมมันก็ต้องปกปิดด้วยลักไงนะครับ อันตรายมากนะครับพระลงรักอ่ะเขาปกปิดความแท้ปกปิด ความผิดธรรมชาติโอเคนะ แผลเนี่ยผมเคลียร์ให้แล้วนะครับแผลน้ำรักเนี่ย อุ้ย แผลน้ำรักเนี่ยผมเคลียร์ให้แล้วนะ คุณไม่จำเป็นต้อง เอาอะไรไปปกปิดเลยนะ พระสวยมากนะครับสมเด็จวัดระฆังอ่ะคุณควรจะโชว์เนื้อพระนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มก่อ วัดพิกุล กำแพงเพชรนะครับนี่ มันมีพระอีกหลายอย่างพระแท้ ที่เราไม่เคยเห็นกันอีกเยอะเลยนะครับแต่ บางคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้โชว์นะครับเขาไม่มีโอกาสโชว์นะ คุณก็เลยไม่รู้ว่าคุณก็เลยไม่เห็นนะครับ สมัยเนี้ย มันเปิดกว้างแล้วนะครับทุกคนสามารถ เอาออกมาให้ความรู้ได้นะคุณก็เพิ่งจะได้เห็นกันบางคนก็ไม่เคยเห็นเลยอะไรครับ เนี่ย พระพวกนี้อยู่ในบ้านนะครับอยู่ในบ้านนะ เนี่ยผมก็ให้คุณดูนะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาสะสมกันยังไงนะครับ อยู่ในบ้านหมดเลยนะผม สไตล์ผมนะผมไม่ค่อยได้ไปจับพระตามแผงนะจะเอาพระในบ้าน มาทำคลิปให้นะ เนี่ยอันนี้ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนะเก็บไว้ที่บ้านผมยังไม่มีใครเขาเล่นพระกันนะ ไม่ได้ซื้อพระก็ไม่ได้ขายพระแต่พระที่ได้มาส่วนมากเป็นพระทำบุญนะครับกับพระที่มันอยู่เก่าจากที่บ้านอยู่แล้วนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ครอบครัวผมเนี่ยเขาเดินเรือนะครับเดินเรือใหญ่นะเดินเรือส่งสินค้านะครับจะไปตามจังหวัดเนี้ย เลาะน้ำไปเนี่ย ตั้งแต่ อยุธยาเลาะไปนะวัด แต่ก่อนวัดธรรมนะพ่อแม่ผมก็เล่าให้ฟังว่า เรามีอาชีพเดินเรือเป็น ลูกจ้างเขานะครับบริษัทนั้นบริษัทนี้ก็จะมาจ้างเราเรามีเรือเขาก็จ้างเราขนส่ง ทำอาชีพขนส่งสินค้าทางเรือนะครับ มีเรือ7 ลำ 8 ลำนะครับต่อแถวกันไปแล้วก็จะไปอาศัยจอดตามท่าวัดนั้นวัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ จะขึ้นวัดจะอยู่กับวัดอาศัยวัด บ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องอาศัยท่าเรือครับวัดธรรมารามวัดกษัตริย์ตา แล้วก็วัดแถว บางกอกน้อยนะครับ เส้นเนี้ย ยุทธยาไปหมดนะครับ ทีนี้แผลที่สอง ต้องมองไม่รู้เรื่องเนี่ย และพระแท้นะครับนี่ พระแท้นะครับส่วนมากนะพระแท้เนี่ยจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพราะก็มีมิติ มองมุมนี้ก็จะเหมือนมุมมองมุมนี้ก็จะเหมือนมุมครับแล้วก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเราจะมองไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยแต่ถ้าส่องไฟเนี่ย ส่องไฟเนี่ยคุณจะเห็นรายละเอียดเลยว่าคมมากนะครับพระสวยมากนะก็ดูดิเนี่ยองค์เนี้ยชุบกอเนี่ยอยู่ในกล่องพระในบ้านนะครับตอนนี้ผมเห็นครั้งแรกเนี่ย แห้งมากๆนะครับแล้วก็แปลกตานะ แห้งมากเลยแปลกตามากๆเลยแล้วผมก็ เริ่มมาศึกษานะครับ เนี่ย พระแท้จะสวยมากนะครับสวยมากแล้วก็ครบสูตรนะ ครบสูตรการสร้างนะครับ เราต้องไปร่ำเรียนนะครับว่ากรรมวิธีการสร้างเขาสร้างยังไงนะครับ ใช้แบบจากที่ไหนอะไรอย่างนี้นะสวยมากนะครับเนี่ยมีคนเคยขอแลกผมนะ เล่าให้ฟังหน่อยนะครับเขาบอกว่า เขาสะสมพระมาเนี่ย30 ปีแล้วนะครับเขาชอบ ซุ้มกอเนี่ยมากๆเลย เขาสะสมพระมา30 ปีจนตอนนี้เขาอายุจะ60แล้วเขายังไม่เคยเห็นพระทรงแบบนี้เลยนะครับ เขาพิมพ์เข้ามาหาผมนะ อายุจะ60แล้วเขาบอกเขาขอแลกได้ไหมเขาจะเอาสมเด็จมาให้ผมนะขอแลกกับซุ้มกอองค์นี้นะ เขาบอกเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเลยนะครับ พระสวยมากเลยแล้วก็ตรงตามตำราทุกอย่างเลยเนี่ย แต่ผมก็บอกว่าผมมีองค์เดียวนะมันไม่ใช่ว่าผมมีเป็นร้อยๆองค์นะครับถ้าผมมีเยอะถ้าผมจะอาจจะแลกให้นะแต่ถ้าผมมีองค์เดียวแล้วทั้งบ้านก็มีอยู่องค์เดียวด้วยอ่ะ เนี่ย โอเคนะ เนี่ยพระแท้จะสวยมากนะครับและก็ตรงตามตำรานะเนี่ย โอเค เรื่อยๆกัน นี่ตรงนี้เฮ้ย ตั้งได้ปะนี่ตั้งไม่ได้ปะ อะไรอ่ะ นี่ นี่ ชนไหม นี่ องค์นี้เป็น พิมพ์เจดีย์ใหญ่อ่ะพิมพ์ใหญ่จะเรียกเจดีย์ก็ได้เรียกพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมนี่ออกมาจากกลุ่มในพระบรมมหาราชวังนะครับ มันไม่ค่อยมีใครได้เห็นนะครับพิมพ์นี้มันเป็นพิมพ์วัดระฆังดั้งเดิมเลย ส่วนมากที่คุณเห็นกันนะคุณจะเห็นเป็นพิมพ์ที่ออกมาจากกรุบางพรมนะครับ ในปี 2500 นะส่วนมากที่คุณเห็นกันนะแต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ดั้งเดิมวัดระฆังเลยคุณจะไม่ค่อยได้เห็นกันหรอกเพราะว่าเขาอยู่ในกุในพระบรมมหาราชวังนะครับ เขาไม่ได้แตกออกมาจากกุ บางขุนพรหมนะ มันก็เลยไม่ค่อยได้เห็นนะครับ นี่ เนี่ย พิมพ์ที่คุณเห็นกัน บ่อยๆอ่ะแรกๆเลยเนี่ยจะเป็นพิมพ์นี้นี่เป็นพิมพ์นี้ครับ ถูกไหมนี่เป็นพิมพ์นี้นี่ นี่เป็นพิมพ์นี้ เนี่ยเป็นพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์บางขุนพรหมนี่นะครับออกมาจากกุบางขุนพรหมนะครับ เนี่ย ส่วนพิมพ์เนี้ยอันนี้เดี๋ยวให้ดู พิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ระฆังดั้งเดิมอ่ะเดี๋ยวผมยกขึ้นมาก่อน นี่เห็นไหม นี่เนี่ยพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ JD บล็อก 2ดั้งเดิมของวัดระฆังเลยนะครับแต่คุณไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในกู่วัดพระแก้วเนี่ย แต่พิมพ์ที่คุณเห็นกันบ่อยๆตั้งแต่แรกดั้งเดิมเลยก็คือพิมพ์นี้ครับนี่ องค์นี้นี่องค์นี้ เห็นไหม นี่องค์นี้ โอเค เดี๋ยวผมตั้งให้แป๊บนะ ผมขอตั้งหน่อย โอ้ย นี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับนี่ พิมพ์นี้ นี่ ที่คุณเห็นกันบ่อยๆเนี่ย นี่คือพิมพ์นี้ครับออกมาจากกุบางขุนพรหมเนี่ย อันนี้ออกมาจากกุบางขุนพรหมแท้ๆเลยนะครับมันเป็นพิมพ์วัดระฆังแต่ว่าอยู่ในกุบางขุนพรหม นะครับคุณจะเรียก วัดระฆังฝากกุบางขุนพรหมก็ได้นะครับหรือคุณจะเรียก สองคลองก็ได้นะมันแล้วแต่นะครับอยู่ที่การตกลงกันเลยนะครับถ้าคุณจะซื้อจะขายกันนะ แต่พระผมนี่ไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าอยู่ในมือเซียนเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าอยู่กับผมเนี่ยไม่มีราคาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าอยู่กับเซียนเนี่ย โอ้โหไม่ต้องเสิร์ฟเลยนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องเสิร์ฟเลย นะครับ บังเอิญว่ามาอยู่กับคนจนอย่างผมนะมันเลยไม่มีราคานะครับโอเคนะ เนี่ยโอเคนะเนี่ยใครยังไม่เข้าใจใครยังไม่เก็ตเนี่ยเห็นไหม อันนี้ออกมาจากกุบางขุนพรหมในปี 2500 เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหม นี่ออกมาจากกุบางขุนพรหมพิมพ์เนี่ยจะเป็นพิมพ์ทรงที่พวกคุณเนี่ยเห็นกันบ่อยๆนะครับ แต่พิมพ์เนี้ย คุณไม่ค่อยได้เห็นกันเป็นพิมพ์วัดระฆังแท้ดั้งเดิม หายากนะครับหายาก เนี่ย แล้วก็อันเนี้ย เห็นไหมเนี่ย พิมพ์พวกนี้คือเป็นพิมพ์ที่พวกคุณไม่ค่อยได้เห็นกันนะเพราะเขาอยู่ในกู่วัดพระแก้วนะครับเขาไม่ได้อยู่ในกู่บางขุนพรหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอยู่ในกุบางขุนพรหมนะครับ เดี๋ยวผมวางนี้ เนี่ยโอเค เห็นไหม เนี่ยสององค์เนี้ยเขาอยู่ในกุวัดพระแก้วนะครับ แล้วทรงเนี้ยโหสวยมากๆเลยนะครับ จักรพรรดิแห่งพระเครื่องของแท้เลยเนี่ย แต่มันหายากพอหายากเขาก็ต้องเอาที่พอหาได้เนี่ยก็คือองค์นี้นี่เห็นไหม นี่องค์นี้พอหาได้เพราะว่าออกมาจากกุ ใน บางขุนพรหมเนี่ยองค์เนี้ยพอหาได้เนี่ยเขาก็เลยเอาทรงนี้กันเล่นกันนะครับเล่นทรงนี้กัน แต่จริงๆแล้วนะแท้ๆเลยก็คือทรงนี้นี่สององค์นี้นะครับ นี่สององค์นี้ แหมถ้าเกิดว่าเราปฏิรูปพระเครื่องได้นะครับตั้งทีมนะตั้งทีม ตรวจสอบนะ ตรวจสอบพระเครื่องนะครับเหมือนคล้ายๆเหมือนรัฐบาลกับฝ่ายค้านอย่างเงี้ยนะโอ้โหสนุกเลยนะครับสนุกแน่นะครับแล้ววงการพระเครื่องเนี่ยจะน่าเล่นมากเลยน่าซื้อหามากเลยนะ เพราะว่าเรามีทีม ที่มีความรู้นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปรับผลประโยชน์อะไรใดๆนะทีมเนี้ย ผมก็มีความคิดนะอยากจะแหมถ้าคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะเราก็ จัดตั้งทีมนะครับ ตรวจสอบพระเครื่องอีกทีนะ มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับ และ ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์การซื้อขายใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณต้องเป็นกลางนะ ตรวจสอบการซื้อขายนะ แล้วมันจะน่าเล่นมากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปหัวกับเขาอีกนะไม่ใช่ไม่ได้นะถ้าคุณถูกแต่งตั้งให้มาเป็นผู้ตรวจสอบพระเครื่องแล้วเนี่ย คุณจะไปรับผลประโยชน์ใดๆไม่ได้นะครับ คุณจะต้อง ให้ข้อมูลที่เป็นกลางเท่านั้นนะ ดูธรรมชาติ ดูกรรมวิธีการสร้างนะครับถูกต้องตาม ตำราไหมนะครับโอเคนะผมว่ามันยาวแล้วนะ เนี่ย ผมว่ามันจะสนุกมากเลยนะครับถ้าเรามีฝ่ายตรวจสอบอีกทีเนี่ย โดยที่ฝ่ายเนี้ย ทีมเนี้ยจะต้องไม่เรียกรับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องให้ข้อมูลที่เป็นกลางเท่านั้นนะสนุกมากเลยแล้วก็ จะมีคนสนใจเนี่ยวงการนี้ เยอะเลยเข้ามาเยอะเลยนะครับเพราะว่า มันน่าเชื่อถือนะครับ มีการตรวจสอบ ถ้าเกิดว่า มีแต่เซียนเนี่ย กลุ่มเดียวเนี่ยถ้าเขาหัวกันเนี่ยเขาก็สามารถควบคุมกำหนด ราคาหรือว่ากำหนดพระแท้ปลอมของเขาเองเลยได้นะครับ แต่เขายึดตลาดได้คือจบเลยนะ สามารถทำพระแท้ให้เป็นพระปลอมทำพระปลอมให้เป็นพระแท้สามารถตั้งราคาเท่านั้นเท่านี้ได้เลยนะครับเพราะมันเป็นพวกกันหมดนะ แต่ถ้ามันมีคนตรวจสอบอีกทีเนี่ย มันก็จะยากหน่อย ถ้าเขายึดตลาดได้เมื่อไหร่คือจบเลยเราจบเลยนะครับพระแท้กลายเป็นพระปลอมเลยนะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเรื่อยๆเดี๋ยวจะไล่ดูให้เรื่อยๆนะ นี่แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้ด้วยเนี่ย เกี่ยวกับอันเนี้ย นางกวักบางขุนพรหมเนี่ย ผมเห็นออกมาขายกัน400-500นะครับเกินเลยนะครับพระปลอมนะ เนี่ยพระแท้เนี่ย นางกวักบางขุนพรหมจะสวยมากเลยนะครับดูดิเนี่ยของแท้เนี่ยผมจะให้คุณดูแต่ของแท้อย่างเดียวผมของปลอมผมจะไม่เอามาเลยนะ คุณดูเด็กของแท้กับของปลอมมันต่างกันนะครับคมสวยมากเลยนะ เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวผมจะคุยผมติดไปก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวเจอกันนะครับเกี่ยวกับ นางกวักบางขุนพรหมนะครับระฆังบางขุนพรหมนะ สวยมากนะครับ โอ้โห โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ